เบื้องต้นตอนนี้กำลังรอเอกสารจากกกต.ส่งมาที่บ้านนะคะว่า ร้องในหัวข้อไหนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเอ่อเท่าที่ทราบก็คือ ยังเรียกว่ายังอาจจะไม่ได้ถูกรับรองเพราะว่ามีเรื่องที่ต้องร้องเรียนอยู่เนาะแต่ว่าเราก็พร้อมที่จะชี้แจงในทุกๆข้อที่ร้องเรียนมาแล้วจริงๆคือมันยังอยู่ในระยะเวลาหกสิบวันภายในการเอ่อภายในการรับรองอยู่ก็คือถ้าสมมติว่าเอ่อได้รับหนังสือเสร็จปุ๊บแล้วเราไปชี้แจงโอเคแล้วถ้าไม่มีมูลเรื่องก็อาจจะถูกปัดตกไปแต่ว่าถ้ามีมูลก็อาจจะต้องดำเนินการยังไงก็ว่ากันต่อไปแต่ว่าตอนนี้คือยังไม่ได้รับหนังสือนะคะแล้วก็คิดว่าถ้าได้รับหนังสือมาแล้วเนี่ยคือทุกเรื่องเราสามารถชี้แจงได้หมดแล้วก็ถ้าชี้แจงเอ่อได้ชัดเจนตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่มีปัญหาก็คิดว่ายังอยู่ในช่วงเวลาในการรับรองหกสิบวันอยู่ค่ะ
แล้วตอนนี้ทางพรรคให้คำแนะนำอะไรบ้างไหมคะ
ก็ทางพรรคก็แจ้งมาว่าถ้าสมมติว่าเอกสารมาถึงที่บ้านแล้วเมื่อไหร่ก็ก็ให้ก็ให้แจ้งทางพรรคได้เลย ก็เดี๋ยวจัดทีมกฎหมายไปติดตามหรือว่าจะต้องทำยังไงอะไรต่อก็เดี๋ยวว่ากัน ไม่กังวลค่ะก็เพราะว่าจริงๆมันมันมันถูกร้องกันเอ่อเจ็ดสิบเอ็ดเขตเนาะแต่ว่าโอเคก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่ที่เป็นห่วงเขตไอซ์นะคะแล้วก็เอ่อก็คิดว่าก็มีเรื่องร้องเรียนอะไรมาก็คือคงคงต้องชี้แจงกันไปเพราะว่าก็อันนี้น่าจะเป็นแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะก้อนกรวดเล็กๆในรองเท้าคือก้าวไกลหรือว่าผู้สมัครจากก้าวไกลเองคงต้องเจออะไรอีกเยอะนะคะในอนาคตเพราะว่าคืออย่างที่ทุกคนก็เห็นกันแล้วพอตั้งแต่เราชนะมาเนี่ยก็งานเข้าไม่หยุดนะคะก็อยากจะให้ทุกคนทำใจให้ชินเอาไว้เลยว่าเมื่อเราเป็นฝ่ายที่ต่อสู้เอาอำนาจกลับมาสู่มือของพ่อแม่พี่น้องประชาชนน่ะเรื่องเหล่านี้คือเรื่องที่ก้าวไกลต้องเจอเรื่องที่พี่ทิมต้องเจอเรื่องที่สสของก้าวไกลต้องเจอแล้วอันนี้มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมากๆยังไงก็ไม่อยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเอ่อไม่สบายใจนะคะเพราะว่ายังไงเราจัดตั้งรัฐบาลได้แน่นอนมันคงไม่มีอะไรมาเอ่อหยุดยั้งนะคะพลังที่เหลือล้นอันนี้ที่ประชาชนส่งมาให้พวกเราได้แล้วก็ยังไงก็อยากจะให้ทำใจให้ชินเอาไว้เลยค่ะเพราะว่าในอนาคตเราต้องเจอเรื่องแบบนี้กันอีกเยอะที่จะทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่สบายใจแต่ก็อยากให้อยากให้รู้เอาไว้ว่ายังไงเราเราเรากอดคอต่อสู้ไปด้วยกันนะคะแล้วก็อย่าท้อ อย่าท้อกับเรื่องอะไรเล็กๆแบบนี้อย่าไปให้มันรบกวนรำคาญใจเพราะว่าต่อไปน้องต้องเจออะไรอีกเยอะค่ะ ที่มีผู้ช่วยหาเสียงเข้ามาอะไรเงี้ยจะเป็นคุณชูวิทย์หรือเปล่าแต่ว่าเราทำเอกสารแจ้งไปแล้วว่า
อืม
คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยที่เอ่อเขาเข้ามาเองเนาะแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นผู้ช่วยหาเสียงอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อก็อาจจะมี
อืม อืม
อื่นๆอะไรเงี้ยจะต้องไปดูกันว่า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 มันจะเข้าอะไร
แต่กระบวนการคือเขาต้องเชิญเราไปให้ให้ให้ปากคำ
เดี๋ยวมันจะมีหนังสือมาค่ะพี่ตอนนี้คือรอหนังสืออยู่เพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าจริงๆมันคือเรื่องอะไรได้ได้ได้แต่คาดเดาว่าเอ่อเรื่องอะไรที่ต้องเตรียมเอกสารให้พร้อมไว้บ้างหรือว่าเตรียมคำตอบให้พร้อมเอาไว้บ้าง
ครับ ครับ